และสอบปากคำหญิงสาวอายุ 19 ปีซึ่งเป็นแม่ค้าไก่ย่างต่อกรณีที่อดีตเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มีภาพหลุดกอดเด็กชายเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาชาวบ้านได้มาร้องเรียนกับทีมข่าวและเพจ Facebook หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่ไม่พบตัวอดีตเจ้าอาวาสทราบเพียงว่าได้ออกจากวัดไปแล้วอ้างว่าไม่อยากทำความเสื่อมเสียให้วัดและทางคณะสงฆ์ในอำเภอดังกล่าวได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบผลออกมาว่าอดีตเจ้าอาวาสไม่ผิดเพราะเป็นการกอดรัดแสดงความรักกันทำแบบผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่อ
Okay, this is
มาทีมข่าวได้สอบถามไปยังผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งผลการสอบข้อเท็จจริงจากทางคณะสงฆ์ที่เกี่ยวข้องจึงยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลที่เพจ Facebook นำไปโพสต์แต่เรื่องนี้ยังต้องมีการตรวจสอบต่อ
your Hey!
แต่นี้ยังต้องมีการตรวจสอบต่อเนื่อง ฟังไม่ทันค่ะซ้อมค่ะก็เลยต้องประหยัดเวลานิดนึง ไม่ได้ละเลยแต่อย่างใด พี่อูดข่าวแรกถึง35ปีนะ ข่าวแรกถึง35ปีจ้ะตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ35ปี ปิดเบรกพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกับข่าวกันต่อนะคะตำรวจนะสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพแอบอ้าง
Those WCVB
ชื่ออ้างเป็นตัวแทนตำรวจก่อเหตุอย่างโชกโชน
operating under a independent instead of service station
จอมต้มเอาถึงส่วนข่าวสี่เอาถึงจอมต้มตุ๋นกันค่ะ
and working using testing
ตำรวจสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นอ้าง
toward 1972.
เป็นตัวแทน ตำรวจ
Sunny Lord is thus calling in the original WSDS TV it as a source.
ตำรวจทางหลวงตำรวจสืบสวนนครบาลตำรวจทางหลวงจับกุมนาย
This is been the
กฤษพงศ์กฤษพงศ์กฤษพงศ์กฤษ
and traveler of into to regarding to Pratt Studio Deck Station personnel, including anchorman Jack Hayes and sportscaster Don Field, all transferred to WCVB with the termination of the WSDS-TV.
พงศ์ สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ด 7 สีค่ะตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ 35 ปีในข้อหาพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อตำรวจสืบสวนนครบาล รวบมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นหรือเปล่ารวบมิจฉาชีพสาวเสพตำรวจสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพแสบอ้าง เป็นตัวแทนอ้างเป็นตัวแทนตำรวจก่อเหตุอย่างโชกโชนมาตามข่าวกันต่อนะคะกับการจับ กลับมาตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจนครบาลจับกุมมิจฉาชีพแสบ โอเค ตำรวจสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพแสบ ที่ก่อเหตุมาอย่างโชกโชน
So.
โอเคสั้นๆแล้วกัน รวบมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋น
After first
อ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจ ไม่ใช่รู้จักอ้างว่าเป็นตัวแทนนายตำรวจ จอมต้มตุ๋น ตำรวจกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมมิจฉาชีพแสบจอมต้มตุ๋น อ้างว่าเป็นตัวแทนตำรวจ โดยก่อเหตุมาอย่างโชกโชน สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ด7 สีค่ะตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงษ์ใช่ไหม ถูกกฤษพงษ์อายุ35ปี ยืนเมื่อยไหมไม่ค่ะแป๊บเดียว จ๋า
เฮ้ย
จ้ะ
เฮ้ย
ครับ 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 หักลงมาทับรถอีกครั้งต่อหน้าต่อตา ก็อาจจะเป็นอีกกิ่งหนึ่ง ก็เหมือนแบบหล่นลงมาอีก แล้วก็เห็นหักโค่นลงมาทับรถกระบะของตนจึงรีบมาดู ระหว่างโทรหาประกันภัยก็ได้มีกิ่งต้นสนขนาดใหญ่อีกหนึ่งกิ่ง ข้าจะหมายถึงว่าอีกหนึ่งกิ่งอ่ะก็ลงมาทับรถอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งอาจจะหมายถึงว่าการทับรถอีกครั้ง ก็คือเหมือนเวียทับมาละครั้งหนึ่งแล้วก็มีกิ่งใหม่มาทับรถอีกครั้งหนึ่ง ได้มีกิ่งต้นสนขนาดอีกหนึ่งกิ่งหักลงมาทับรถอีกตัดครั้งไป เพื่อความชัวร์ ได้มีกิ่งต้นสนขนาดใหญ่อีกหนึ่งกิ่งหักลงมาทับรถอีกต่อหน้าต่อตา ปลายกิ่งสนยังหล่นใส่ลูกสาว อายุ9 ขวบด้วยแต่เคราะห์ดีไม่ได้รับบาดเจ็บ สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ด7 สีค่ะตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤตพงศ์ เขาแหละ
So.
เรื่องเขาได้กันที่ตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤตพงศ์อายุ35 ปี ในความผิดฐานกฤษพงศ์สิ
Yeah.
กฤษพงศ์ กฤษพงศ์ กฤษพงศ์กฤษพงศ์ สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ด 7 สีค่ะตำรวจทางเริ่มข่าวแรกกันที่ตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ 35 ปีในความผิดพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อตำรวจสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นที่ก่อเหตุมาอย่างโชกโชนค่ะ มาติดตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจทางหลวงรวบ
12คน 12
มิจฉาชีพ
บอมหมู่ทีมบอมหมู่ 12 คน
อ้างว่าเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อเหตุมาอย่างโชกโชน
12
อ้างว่าเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจพบประวัติก่อเหตุคดีมาอย่างโชกโชน
12 คน
พักเยอะจัง
12 คน You I don't think anything goodbye. Never say.
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ด 7 สีนะคะเริ่มข่าวแรกกันที่ตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ 35 ปีในข้อหา เรียกหูป่องไม่ใช่ สักครู่นะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ ตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นที่ก่อเหตุ มาอย่างโชกโชน เป็นตัวแทนตำรวจก่อเหตุมาอย่างโชกโชน
Bill is
ตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นที่แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนตำรวจตรวจสอบประวัติพบก่อเหตุมาอย่างโชกโชน
off. 1
สวัสดีค่ะ
9
นี่ เหมือนกระโปรงข้างในกับข้างนอกมันไม่สามัคคีกันเลย ดึงข้างนอกแล้วแต่ซับในข้างในยังไม่ดึงตามไปด้วย เต้นก่อน ทุเรียนไปยังอะไรทุเรียนนะ วันนี้เรากินทุเรียนไปหรือยัง ยังไม่ได้กิน
อืม
ชั่ว
สนามข่าวเจ็ดสีเหมือนเดิม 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 ต้องข่าวภาคเที่ยง ข่าวเจ็ดสี ข่าวช่อง7 HD หรือว่าข่าวภาคค่ำ
นี้เลท3 นาที
ข่าวช่อง7 HD หรือข่าวภาคค่ำเรือธง ในแบบเรือธง
เริ่มข่าวแรกกันที่ตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ 35 ปีในข้อหา ในความผิดฐาน
อือฮึ
จบแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวเด็ด7สีค่ะเริ่มข่าวแรกกันที่ตำรวจทางหลวงจับกุมนายกฤษพงศ์อายุ 35 ปีในความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะพร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะ1คันจับกุมได้ที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้พื้นที่ตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีสืบเนื่องจากช่วงเช้าวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์จอดรถสตาร์ทเครื่องไว้เพื่อลงไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมเมื่อกลับออกมาพบว่ารถหายไป จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามต่อมามีการประสานชุดสืบสวนสภ.เมืองนครปฐมทราบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาทิ้งไว้แล้วขับรถยนต์คันดังกล่าวมุ่งหน้าลงใต้จึงวางแผนสกัดจับไว้ได้เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงตั้งใจจะขับรถไปหาเพื่อนที่อยู่ที่ภาคใต้ทั้งนี้ผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนที่สภ.สวนผึ้งเมื่อเดือนกันยายนปี
รักคู่นี้จังเลย
2566 มาแล้ว ที่ริมชายหาดชะอำเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเกิดเหตุกิ่งต้นสนขนาดใหญ่หักหล่นลงมาทับรถกระบะที่จอดอยู่ริมชายหาดได้รับความเสียหายที่กระจกหน้ารถหลังคาและฝากระโปรงรถเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชะอำนำเลื่อยยนต์มาตัดกิ่งต้นสนขนาดใหญ่ที่ล้มทับรถออกใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงจึงสามารถนำรถออกมาได้จากการสอบถามเจ้าของรถบอกว่าพาครอบครัวมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อมาเที่ยวพักผ่อนริมหาดชะอำแล้วเกิดเหตุกิ่งต้นสนขนาดใหญ่หักโค่นลงมาทับรถกระบะของตนเองจึงรีบมาดูรถระหว่างโทรหาประกันภัยยังมีกิ่งต้นสนขนาดใหญ่อีกหนึ่งกิ่งหักลงมาทับรถอีกต่อหน้าต่อตาปลายกิ่งสนยังหล่นใส่ลูกสาวอายุ9ขวบด้วยแต่เคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงภายในโรงงานยางพาราแห่งหนึ่งตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทำให้ต้องระดมรถดับเพลิงรวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนรวมถึงต้องหาแหล่งน้ำมาเติมรถดับเพลิงตลอดเวลาเนื่องจากที่เกิดเหตุเป็นอาคารเก็บยางพารามีทั้งหมด4ห้องและมียางพาราอยู่ภายในหลายสิบตันโดยห้องแรกถูกเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วและลุกลามไปยังห้องถัดไปล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาขณะที่ตำรวจสภ.ทุ่งสงและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและประเมินความเสียหายได้ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะตำรวจสืบสวนนครบาลรวบมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นที่อ้างว่าเป็นตัวแทนตำรวจก่อเหตุมาอย่างโชคโชนค่ะ กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมมิจฉาชีพจอมต้มตุ๋นที่อ้างว่าเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจพบประวัติก่อคดีโชคโชนโดยนำกำลังเข้าจับกุมนายจินดาดวงอายุ 41 ปีภายในหอพักแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวกรุงเทพความผิดข้อหาฉ้อโกงหลังจากมีผู้เสียหายร้องเรียนว่าปลอมสลิปโอนเงินสั่งซื้อกระเป๋าหรูยี่ห้อหนึ่งสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่าปลอมสลิปจริงแต่อ้างว่าได้จ้างคนนำกระเป๋าไปขายทางร้านไม่รับซื้อเพราะผู้เสียหายได้โพสต์เตือนไว้ก่อนแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากผู้ต้องหามีประวัติก่อเหตุในลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้งจากการตรวจสอบย้อนหลังพบมีประวัติเคยต้องคดีทั้งคดีเสพยาเสพติดคดีลักทรัพย์และคดีฉ้อโกงส่วนใหญ่จะใช้วิธีหลอกเช่าพระเครื่องและสั่งซื้อนาฬิกาและกระเป๋าที่มีราคาแพงจากนั้นก็จะส่งสลิปการโอนเงินปลอมหากผู้เสียหายไม่ทันสังเกตก็จะตกเป็นเหยื่อทันที ต่อกันที่ภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งที่กำลังขับอยู่บนถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าสัตหีบตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจับภาพขณะที่มีรถจักรยานยนต์ขี่แซงด้านขวาไปด้วยความเร็วสูงก่อนจะไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายโรตีที่กำลังข้ามเลนไปกับรถที่เกาะกลางถนนต่อมาตำรวจสภ.นาจอมเทียนและอาสากู้ภัยได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ2คนคนแรกเป็นชายสัญชาติโปแลนด์อายุ19ปีมีบาดแผลที่เข่าซ้ายและมีแผลถลอกตามลำตัวใกล้กันพบชายอายุ35ปีสภาพแผลถลอกตามร่างกายอาสากู้ภัยจึงปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลด้านคดีความตำรวจได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุก่อนจะเรียกผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายและนำภาพจากกล้องหน้ารถประกอบสำนวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ความคืบหน้ากรณีมูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งจากสน.ประเวศพบศพเด็กทารกถูกนำมาทิ้งถังขยะในห้องน้ำแบบหยอดเหรียญที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งกลางซอยกรุงเทพกรีฑา 8 จากการร่วมตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบเด็กทารกเพศชายอายุในครรภ์ประมาณ 9 เดือนสภาพปากและจมูกมีกระดาษทิชชู่อุดอยู่โดยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างทารกเพศชายส่งไปชันสูตรโดยละเอียดที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจสันนิษฐานว่าคนที่นำมาทิ้งน่าจะเป็นแม่ของเด็กล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสน.ประเวศพบผู้ต้องสงสัยแล้วโดยได้สอบปากคำหญิงสาวอายุ 19 ปีซึ่งเป็นแม่ค้าไก่ย่าง ตามกันต่อกับกรณีที่มีอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มีภาพหลุดกอดเด็กชายเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาชาวบ้านได้มาร้องเรียนกับทีมข่าวและเพจ Facebook หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่ไม่พบตัวอดีตเจ้าอาวาสทราบเพียงว่าได้ออกจากวัดไปแล้วอ้างว่าไม่อยากทำความเสื่อมเสียให้วัดและทางคณะสงฆ์ในอำเภอดังกล่าวได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบผลออกมาว่าอดีตเจ้าอาวาสไม่ผิดเพราะเป็นการกอดรัดแสดงความรักกันธรรมดาแบบผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่อมาทีมข่าวได้สอบถามไปยังผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งผลการสอบข้อเท็จจริงจากทางคณะสงฆ์ที่เกี่ยวข้องจึงยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลที่เพจ Facebook นำไปโพสต์แต่เรื่องนี้ยังมีการตรวจสอบต่อเนื่องไม่ได้ละเลยแต่อย่างใด กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเด็ดภาคดึกเวลา 23:24 น.นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันก็ก้ำกึ่งนะ
ค่ะ
มันก็ก้ำกึ่งนะเพราะมันเป็นผู้ชาย
แต่มันแบบ มันก็ต้องกอดกันเหรอ
คือเรารู้ความจริงกันหมดแต่พอภาพมันออกมาปุ๊บมันพูดไม่ได้
อืม